โอ้ย
กรุบทุกกลุ่มเลยอ่ะ
กดตรงไหนโดนตรงนั้นไม่มีคำว่าเสียเวลาสำหรับที่นี่โอ้ย โอ้
โอ้ยโอ้โหขาแทบ
ย
หาว่าฉันแบบ acting
ไม่ไหว เธอช่วยด้วยโอ้
สุด
โอ้
โอ้ ไม่เอาแล้วอ่ะ
โอ้ โอ้ วิญญาณออกจากร่างไปแล้ว ช็อต สวัสดีครับพี่ป้านะอาญาติพี่น้องแฟนคลับมิตรรักแฟนเพลงจาก
มิตรรักแฟนเพลง
iBank Diary ทุกคนนะฮะวันนี้เป็นคลิปของพวกคุณนะฮะ
ถ้าทุกคนจำได้ไอซ์เคยไปจัดกระดูกจำได้ป่ะจัดกระดูกคลิปเนี้ยแป้ง คือไอซ์จัดกระดูกออกมาแล้วมันดีมากขาไอซ์ที่หมอดันเข้าไปก็ตอนนี้มันดีขึ้นแล้วใช่ไหมมีคนเกิดปัญหาก็คือแบงค์
สำหรับใครที่ทำงานอยู่ช่วงนี้เราต้องนั่งนานๆเลยมีโรคออฟฟิศซินโดรมดูคลิปนี้เลยสำหรับใครที่อายุเริ่มเยอะแล้วนะฮะอาจจะมีปัญหาเรื่องกระดูกแบบผมนะครับผมสงสัยว่าตัวเองอาจจะนอนผิดท่าและทำให้กระดูกตรงก้นกบเนี่ยมันเบี้ยวแล้วมันปูดออกมาเลยมันทำได้จริงไหมกับการแค่มาจัดกระดูกมีคนที่มัน
ต้อง
work ไปแล้วคนหนึ่งทีนี้เป็นตาผมบ้างแล้วว่ากระดูกก้นกบของผมจะกลับมาเป็นปกติได้ไหมเดี๋ยวไปรอดูกันครับไป
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงหน้าที่จัดกระดูกแล้วนะเขาย้ายมาอยู่ตรงสามย่าน Business Town ใครมานะคะช่วงนี้ต้องตรวจ ATK นะคะมีที่นี่เลยนะคะ
ไม่เคยพร้อมอะไรกับเรื่องการแยงอะไรอย่างนี้
บอกคัดกรองว่าเราเคยเดินทางไปไหนก่อนหน้านี้เรามีอาการอะไรไหมเจ็บคอไหมหรือว่าใกล้ชิดกับผู้เสี่ยงต้องแจ้งให้เรียบร้อย
เคยผ่าตัดไหมเคยมีโรคประจำตัวไหมเคยประสบอุบัติเหตุหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยบอกคร่าวๆเบื้องต้นก่อนที่จะไปเจอคุณหมอกัน
สถานภาพสมรสหรือโสดอยากรู้
โสดดิ
เหมือนกันเลย
นี้นะคะ6หลักนะคะแล้วก็สี่เหลี่ยม
ล็อกเกอร์ใครล็อกเกอร์มันนะ
อย่างล็อกเกอร์ของเธอเป็นใครบ้าง
พี่โป่งพี่หนุ่ยอ้าวคนละล็อกกัน
ขอบคุณครับเปลี่ยนชุดเนาะเปลี่ยนชุดก่อนนะครับไป ชุดคู่นะครับ
วันนี้ของเราเป็นยังไงบ้างคะอาการ
ของไอก็จะเป็นด้านขวาเป็นด้านที่ไอใช้อยู่ข้างเดียวเหมือนเดิมเลย
คอบ่าปวดไหมคะ
มีปวดค่ะแต่ว่าเหมือนจะชอบตึงตรงเนี้ยต้องนอนทับทำครั้งที่แล้วไปนานแล้วเหมือนกันนะอาจจะมาดูเรื่องแบบตรงช่วงเอวเนี่ยอ๋อ นั่นแหละอ๋อ โอ้โห
ยังไม่ทันทำอะไรเลยร้องแล้ว
ไม่มันถูกจุดมันถูกจุดไง
อ๋อ
ใช่เลยอ่ะ เอาแบบเน้นๆตรงนั้นเลยนะโอ๊ย
อ่า
เฮ้ย
แม่ตรงเนี้ย
<laughs> อะไรครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
ยังไม่ถึงมือหมอใหญ่เลย
อันนี้ทำสัญลักษณ์ตาประทับกันนิดนึงนะคะ
ใช่จำได้
โอ้โหยาวกว่าประมาณเป็นเซนเลยอะ
อิริยาบถเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะท่านั่งเรา
โอ้ยไอเนี่ยขวาปวดมาก
เจ็บไหม
เจ็บค่ะคือนิ้วก้อยจะกระดิกอัตโนมัติ
ของผมเนี่ย มีปัญหากระดูกก้นกบครับมันเสียวแปลบๆลงไปที่ปลายเท้าตั้งแต่ช่วงนี้ลงไปเนี่ยผมรู้สึกว่า
โอเค แนวหลังล่างเนาะนี่จ้ะ
ใช่เนี่ย
อ๋อเขาเรียกว่ากระเบนเหน็บ
คิดว่าอาจจะเป็นเพราะเราสังเกต position การยืนตัวเองในกระจกเราจะชอบเผลอแบบห่อไหล่ลงเรารู้สึกว่ามันเหมือนน้ำหนักมันถูกถ่วงลงไปที่
คล้องตรงงอ
อืมมันก็
ข้างล่างแต่ว่ามันจะเป็นหายหายอะไรอย่างเงี้ย
เป็นหายหาย
วันนี้ก็เลยลองมาหาคุณหมอดูก่อนว่าเป็นถึงขนาดนั้นไหมอะไร
ขออนุญาตนะคะ
ตายแล้วผู้หญิงฉันไม่เคยให้ใครรุมสามีฉันขนาดนี้เลยนะคะเนี่ย
อ่า
โอ๊ยโอ๊ย
เข้าใจยังเข้าใจยังเข้าใจยัง
ไม่อันนี้มันเจ็บเลยอะ
เข้าใจยัง ของฉันก็เจ็บฉันไม่ได้ร้องเอา acting ขาดี
ไม่ทำแล้วได้ไหม
มีรอยนั่งถลายก้นนะคะ
นั่งถอยก้นแปลว่าอะไรครับ
หน้าเอ็นไงเอ็นก้นข้างใดข้างหนึ่งนั่นท่านี้ดู
ใช่นั่งตัวเอ็นเอ็น แล้วนั่งเอ็นเอ็นอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
อ๋อ
กระดูกเอวมันก็ดันตัวมาด้านหลัง
โอ้
โอ้ยโอ้โหขาแท
ย โอ้
บโดนหน้าพี่เขา
โอ้โอ้
หาว่าฉันแบบ acting
ไม่ไหว เธอช่วยด้วย โอ้
โอ้ เตียงมันแคบไปหน่อย
ไม่ได้เตียงแค่ผมแล้วสไลด์หนีครับ
ปกตินะเขาไม่ช่วยใครมาโดนตัวจะไม่ยอมนวดจะไม่ยอมทำนู่นทำนี่อันนี้คือเขาปูดนะไอถึงบังคับให้มาหา
ไม่รู้ว่ากระดูกข้างในเป็นยังไงบ้างแต่ตอนนี้ร้าวรานหมดแล้ว
เดี๋ยวเรามีคนเท่าไหร่เราเกณฑ์มาหมดเลยค่ะ
ว้าย
ดักไว้
แล้วเอาอะไรมาปิดปากด้วยไม่ให้ร้อง
ที่นี่ที่ไหนครับเนี่ยอย่างนี้ถ้าเกิดเรานวดหายแล้วเราจะกลับไปนอนตะแคงมันจะเป็นอีกไหมครับ
ก็เป็นสิเหมือนไอไงไอถึงกลับมาอีกไงไอกลับมาอีกไม่ใช่ว่าพอรักษาเราไม่หายเพราะพฤติกรรมเราเป็นแบบเดิมแบบเดิมแบบเดิมตลอดแต่เชื่อเลยว่าทำกลับไปโล่งเลย เข้าใจฉันแล้วใช่ป่ะ
กลัวไปหมดแล้วเนี่ย
จี๊ดเลยฮะโดนเลยฮะ
จี๊ดครับแต่ฝั่งขวารู้สึกจะเจ็บกว่านิดนึงโอ้ my god ไปนวดกันครับ
เห็นไหม บอกแล้วว่ามันไม่ใช่ acting เว้ยมันคือเรื่องจริง
ข้างล่างไม่เจ็บเท่าข้างบนนะยังพอเอากล้องยกขึ้นมาถ่ายไหวข้างบนยกไม่ไหวจริงกดตรงไหนโดนตรงนั้นไม่มีคำว่าเสียเวลาสำหรับที่นี่
เดี๋ยวเราดูคุณหมอของไอ้โอเคสบายมาก
ที่เขาบอกว่าผู้หญิงบางคนยังไม่ร้องเท่า ฉันดูแบบเส้นตื้นอ่ะกดนิดเดียวก็เจ็บแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเราจัดกระดูกอีกทีหนึ่งนี่นะคะเราก็มาเจอคุณหมอมือฉกาจของเราแล้วนะครั้งที่แล้วจัดไอ้ไปยังอ่วมแต่วันนี้หนูขอฝากแบงค์นะแต่หนูขอทำก่อน
ว่า ได้ครับ ได้ครับ
คุณหมอครั้งที่แล้วนะมีแต่คนเขาแซวนะว่าคุณหมออารมณ์ขันนะปกติอารมณ์ขันไหม
อ่า ก็ทุกคนบอกว่ายิ่งกว่าในคลิปอีก
ใช่ใช่ไหมคุณหมอยิ่งกว่าในคลิปใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่บางคนเขาหาว่าเราอย่างนี้นะ หลอกคุยกับเขาเพื่อให้เขาหลง
แต่ไอ้ว่าดีก็ทำให้เราแบบลืมเพลินแล้วก็อ้อ
โอ้แต่ความเป็นจริงฉันไม่ได้หลอกนะ
อย่างเงี้ย ไม่ได้หรอก
หลอกว่าเป็นนิสัยส่วนตัว
คุณหมอคุยเก่งเพราะฉะนั้นไม่ต้องเกรง
เราชอบคุยแล้วก็ เราก็เรียนรู้ใช่ไหมจากชีวิตของคนใช่ไหมมีอะไรที่เราป้อนให้กับคนได้เราก็จะป้อนให้คน
ใช่ ใช่เป็นทริคความรุ้นนิดหน่อยๆใช่
เป็น ความรู้ นอนตะแคงขวาใช่ไหม นะ
ตลอดเลยอะ
มันลองมันฉันรู้อยู่แล้วว่าเธอนอนตะแคงขวามันเลยทำให้ด้านนี้ไปหมอน่ะต้องบอกแล้วต้องหมอที่รองคอได้
คุณหมอเชื่อไหมว่าหนูมาหาคุณหมอครั้งที่แล้วหนูเปลี่ยนหมอนไป3 ใบ
เหรอโอเค
ยังไม่เจอถูกใจเลยอ่ะโอ๊ย
โอเคไม่เป็นไร ใบนั้นอาจจะไม่ดีใบของฉันอ่ะอาจจะดีกว่า
โอ๊ยคุณหมอโอ๊ย
นิดเดียว
อุ้ย
อุ้ยเหรอ อุ้ยเหรอ
ใจเย็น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 โล่งไหม
อย่างนี้เลยมันไม่ใช่แค่แบบ
อย่าเกร็งนะ
โอ้ยคอจะหักไหมเนี่ย
ไม่มีหักไม่มีหักโล่งไหมโล่งไหม
โล่งเลยอ่ะหมอเดี๋ยวหนูเจ็บอ่ะ
รู้มันต้องเจ็บนิดหน่อย
มันเจ็บปวดมากตรงนั้นอ่ะ
ใช่มันเป็นกล้ามเนื้อเล็กๆที่เราไม่สามารถรองคอได้
หนูปวด หนูเก่งอยู่ด้วยอ่ะคุณหมอหนูเจ็บอ่ะ
รู้แล้วรู้จริงรู้จริงเอาดึงออกเลยนะ
อ๋อ
ไม่เอาแล้วไม่ผมเนี่ยไม่เอาแล้ว
พูดแต่คอนี่คือแบบ
โล่งแล้วโล่งแล้วหมอนไม่รองคอช่วยไม่ได้หายใจลึกหายใจออกยาว
โอ้ มาโทษคุณหมอ
จ๋า
ไอ้อะปกติแบบอยากจะดัดคอตัวเองมากแต่ว่าเออช่างมันเดี๋ยวเรามาทีเดียวแล้วมาแล้วมันไม่ได้ดังกรึบเดียวมันดังกรึบเนี่ยถ้าได้ยิน
ห้ามห้ามห้าม ใช่ใช่ เดี๋ยวเก่งนะหายใจลึก หายใจออกยาวคลายนิดเดียวเองไม่เป็นไรอันนี้ไม่ได้ไม่มีอะไรมากมาย
โอ้
จะแข่งซ้ายลง
หันหน้าไปทางไหนเนาะออกเห
จะแข่งซ้ายลงเลย
งงไงสับสน
อันนี้มีแค่สองข้างนะซ้ายขวา เฮ้ยถ้าเราเป็นปลาหมึกมันจะมีกี่ข้างวะ
หลายข้างเนี่ยคุณหมอเนี่ยเห็นไหมคุณหมอจับฉันนะเป็นปลาหมึกเลยนะคะปิ้งแบบพลิกไปพลิกมาแต่แบบว่า
ดันนิดหน่อยนะใจเย็นนะหายใจลึก ไม่ออกยาวเลย
โอ้ ไม่เอาแล้วอ่ะ
อะไรไม่เอาตายตายไหมตายไหม
คือทุกกลุ่มเลยอ่ะ
โอเคโอเค
แต่ไม่เอาแล้วได้ไหม
ไม่ได้
ผมกลัวแล้วเนี่ย
นิดเดียวนิดเดียวหายใจลึกหายใจออกยาว ไป
โอ๊ย
จ้า
เหมือนว่าเราจับทางถูกแล้วว่าคุณหมอจะทำฉันตอนไหนแล้วฉันก็แบบกลายเป็นเก่งแล้วกลัวไปก่อนมารอบเนี้ยรอบนี้กลัวครั้งที่แล้วอ่ะ
สู้ ฉลาดตายฉลาดตาย
รู้มากเขาเรียกว่ารู้มากแล้วคุณหมอ
จะให้ฉลาดเลย
อุ้ยถ้าไม่ตายมาแล้ว
ถ้าไม่ตายมาแล้วทุกคนมานะใช่คือแบบมันโล่งจริง
ชอบ
กอดหมอนแล้วอะ
แล้วคุณหมอลูกหมอใส่
กอดหมอนไม่พอหมอใส่อะไรที่มือไม่รู้พร้อมต่อยเลยเนี่ย
ปล่อยเลยนะ
ผมไม่ชอบอ่ะ
หายใจลึก หายใจออกยาว
โอ้
ปล่อย
โอ้
หายใจลึก
อ้าจุก
โอเคหายใจเข้าลึกยืดตัวโล่งไหม
โอ้ ไม่มีช่วงไหนที่มันไม่กึบเลยสักครั้งไม่มีช่วงไหนที่ฟาวหรือเกอร์เลยไอ้แบบให้ใจคุณหมอคนเดียวเลยอะกลับมา
อุ้ย
โอเค
สุดๆ
ยาวยาว
โอ้ ทุกนิ้วไหมโอ้
อันนี้เสียงนิ้วหลุดเหรอครับ ต่อไป
เฮ้ยดีอ่ะ
ดี
อาการดีขึ้นแล้ว
ดีดีดีอ่ะชันเข่า
อาการดีขึ้นนะ
ยกก้นดู
นะ
โล่งไหม
โด่ง
โล่งนะ
คือดีมากเว้ยจริงๆไม่รู้จะพูดคำว่าดีกี่รอบเดี๋ยวเขาหาว่าได้ค่าโฆษณาเราไม่ได้ค่าโฆษณานะคุณหมอเราแบบเอาอีกแล้วคุณหมอทำแบบไม่บอกอีกแล้วคุณหมอไอ้ไม่เอานิ้วเท้าได้ไหมอ่ะ
แอบดึงอีกแล้ว
ทำไม่ได้หรอกมันดีกว่านะมันทำให้เกิดการดีดตัวแล้วของเหลวที่อยู่ข้างในก็จะได้กระจายตัวออก
โอ้ย
ไม่อันตรายเพราะเราดึงเราไม่ได้หักนะ
คือดึงจะไม่เป็นไรแต่ถ้าเราเป็นหักมันจะไม่ดี
จะไม่ดีไป
โอ้โอ้ย
นิดเดียวนิดเดียวพอ
อุ้ยเหรอ
โอ้ย
ส้นนิดหน่อยส้นนิดหน่อย
โอ้ยยาคุณหมออีกแล้วแบงค์ครั้งที่แล้ว
โอเคเข้าแล้ว เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
อุ้ยคุณหมอโอ้โห
เอาแล้วลุกขึ้นนั่งปาก
โอ้ยค่ะ คุณหมอแหละซาดิส
เป็นผมดังก๊อกผมไม่เอาแล้วนะผมเลิก
ไม่
อันนี้หมายถึงบอกตอนนี้เลยใช่ไหมว่าไม่เอา
ใช่ผมจะเลิกกันเนี่ย
ไม่เป็นไรมันเลิกตอนท้ายนั่นแหละ
เออ
พอเริ่มต้นแล้วไม่มีทางเลิก
ว้าย
คุณหมอไม่ปล่อยให้หยุด
ตั๋วยืดตั๋วไว้
ว่าไปล้างสุดไกลสุดดีแล้วใช้ได้
ดีขึ้นนะคุณหมอนะ
ดีขึ้นวาดมาไกลๆโอเคคลายนะ
ไม่ต้องมาเสียเวลาเลยนะอย่าบอกว่าแบบเฮ้ยมันจะเจ็บมันจะปวดมันจะคุ้มไหมเฮ้ยคุ้มกับที่เสียจริงๆมันนั่งเสียเวลางมอยู่ได้ว่าแบบเอ้ยฉันเจ็บตรงไหนฉันปวดตรงไหนโอ๊ย
โอเคยกแขนลงไหม เทียข้างวาดไป
สุดเลย
โอ้สุดได้ไกลไป อีกข้างข้าง
แบงค์เจอนี้แหละ
โอเคเหมือนเดิมเดี๋ยววิธีการของเราก็เหมือนเดิมเพียงแต่ว่าเราเจอปัญหาตรงไหนเราก็แก้ตรงนั้นไปเรื่อยๆ
ไงวะ
ครั้งแรกเดี๋ยวเธอจะทำได้แค่ประมาณนี้เว้ยเดี๋ยวดู
ใช่เหรอ
ต้องฝึกตัวเอง
แต่ว่าไม่ต้องดังมากก็ได้นะครับ และแล้วก็ถึงเวลาจัดกระดูกครั้งแรกของผมฮะ
อย่าเกรง
โอ้ไม่ได้เก่ง <laughs> มัน auto มันเก่ง auto เลยตอนนี้
มี auto ด้วยเหรอ
ระบบ save ตัวเอง
ไม่มีไม่มีอันนี้ไม่ใช่ระบบ
ระบบ
auto อันนี้ระบบกลัว คลาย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 อย่าเกร็งปล่อยเลยครับปล่อย
อ๋ออ๋อ
ใจเย็นไม่มีอะไร
ใจเย็นๆแบงค์
อ๋อ
ใจเย็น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 อย่าฝืนที่
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
นิดเดียวเอง
อ๋อ
เห็นไหม หัวเราะเป็นดนตรีเลยหายใจลึกหายใจยาว
โอ้
โอ
ย้
ว้าโอเคขอนี่ก่อน
คุณหมอถอดนาฬิกาแล้วอ่ะแบงค์เอาแล้วเอาแล้ว
โอ้ไปแล้วครับผม
ห้ามไปห้ามไปหายใจลึกหายใจยาว
โอ้โอ้
เนี่ยเก่งทำไมไม่รู้มามามาใจเย็น หายใจลึก หายใจยาว
โอ้
เห็นไหมเมื่อกี้เก่งใช่ไหม ตอนนี้ไม่เก่งเป็นไงดีกว่าไหม
มันจะโล่งมันจะกรึบกรึบ
โล่งไหม
วิญญาณออกจากร่างไปแล้ว
ฮะ
แต่ฉันก็ยังไม่หยุดภาคภูมิใจของฉันเลยว่ามันดีทุกส่วนเลยว่ะ
แต่ชอบนั่งถลายก้นก้นยาวๆไม่ work ทำให้กระดูกเอวเนี่ยแทนที่จะคว้าไปด้านหน้ามันกลายเป็นดันออกไปด้านหลังหายใจลึกเนี่ยพยายามดันให้หายใจออกยาวคลายท้องคลายยืดท้องยืด
โอ้ โอ้
แบงค์มันได้เว้ย หนูชอบไม่รู้แหละใครไม่จริงหนูจริง
โอ้
ใช่มัน
ผมต้องจับยังไงมือผม
หายใจลึกหายใจออกยาว
พอมันเริ่มกลัวหนึ่งแล้วมันจะเก่งไปเรื่อยๆละ
ใช่ใช่ใช่เอาตรงมาเอาตรงลม
ยังช็อกกระดอกแรกอยู่
หายใจลึกปล่อยลมคลาย ใจเย็น
อ๋อ
หายใจลึก
อ๋อ
โอเค
อุ้ยเป็นไง คุณหมอดึงที่แทบร่วงเตียง
ผมจะหล่นเตียง
ไม่ต้องไป
จริงจังอ่ะจริงจังอ่ะ
ผมต้องฝืนตัวเองไว้ก่อนแป๊บนึง
ไม่ต้องฝืนตัวเองหน่อยสิเดี๋ยวเขาจะคิดว่าแบบเฮ้ยคุณหมอแบบหูรุนแรงขนาดนี้เลยเหรอไม่ใช่นะแบงค์อ่ะไม่นี่ตัวเองไง
ไม่ต้อง ใช่
โอ้ โอ้
อุ้ยดึงตั้งนานแหวนไม่หลุดอ่ะ
แต่ไม่หลุดไงเพราะว่าเมียจะไม่จากไปไหนไงคุณหมอ
พูดไม่ได้เลยใจเย็นนะ
โอเคครับ
ปล่อยขาเลยโอ้ดีอยู่แล้วข้อสะโพกดีนะ
ใช่ครับผมสะโพกดี
โอ้ได้
เอ้ย
เก็บสะโพกไว้โยกกับคนที่ใช่ครับ
โอ้
เออคุณหมอเก็บไว้ใช้นะ
ใช่ไม่ใช่โยกหมด
เออ
ถูกว่าถูกป่ะ
โอ้
ฮะ
หลอกคุยแล้วดึงไปเรื่อย
ไม่ได้หลอกบอกแล้วว่าธรรมชาติของโอเค
คุณหมอเขาคุยเก่งแล้วเขาไม่ทำให้เรารู้สึกกลัวหรือว่ากังโอ้โห
โอเค
โอ้ยแบงค์เห็นไหม
ยืดตัว ยกแขน ว่าไปไกลสุดโอเคมา ว่าไปไกลสุด
เฮ้ยถือว่าเธอวาดได้ไกลกว่าฉันนะเนี่ย
อย่าเกร็ง
โอ้ชอบมากฉันชอบมาก
ใกล้ละใกล้ละ เยอะ
โอ้
โอเค
เหมือนดันกระดูกจัดกลับเข้าที่เลยอะตอนเนี้ย
ใช่ โอ
โอ๊ย
เค
อ๋อ
ลั่นถึงมือข้างล่าง ยกแขน
มือสถาน
มันจะเบามาก
โอเค ฟาดไป
เอ้ย
โอเค
โอเค
มาเรียบร้อย
เฮ้ย อ้าว
ขอบคุณนะฮะคุณหมอขอบคุณคร
ขอบคุณครัับ
บขอบคุณครับ
รอบที่แล้วคุณหมอทำให้ไอได้แบบดีมากแล้วไอชอบมากแล้วก็
ขอบคุณครับ
feedback มันดีมากคุณหมอคนเราก็ชอบแล้วเขาคนมาทำกับคุณหมอเขาก็บอกว่าคุณหมอน่ารักมาก
ครับ ขอบคุณมากที่ช่วยแนะนำ
ได้ครับ
ๆยินดีค่ะเพราะว่ามันดีจริงๆ
ตอนนี้ย้ายมาที่ใหม่ดูแบบคลีนกว้างขวางที่นี่ที่ไหนนะฮะ
พ่อแบงค์พูดให้คุณหมอหน่อย
ที่นี่คือสามย่านโครงการนี้เขาเรียกสามย่าน Business Town
ค่ะ
เราก็มาใช้จุดชุดนี้นะแล้วก็มี5ฟลอร์เลยสะอาดสมัยใหม่ปลอดภัยใช่ไหมแล้วก็มีลิฟต์ให้ใช้
ใช่ ใช่ใช่
ใช
บริการใช่ไหม่ขึ้นลงสะดวก
ใช่ ดีดีมากครับ
นะ
นะ
ขอบคุณนะครับคุณหมอขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เป็นไงบ้างคะพ่อแบงค์
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับการจัดกระดูกครั้งแรกของผมแล้วก็ครั้งที่สองของไอซ์นะ
สำหรับไอซ์นะคะชอบทุกอย่างเหมือนเดิมโดยเฉพาะยิ่งกับคุณหมอจัดกระดูกคือของไอซ์อ่ะคือจะมีปัญหาเรื่องคอชอบแบบสะบัดคอตัวเองแต่หลังจากเจอคุณหมอรอบที่แล้วอ่ะไม่เคยได้สะบัดคอเองเลยแล้ววันนี้มาให้คุณหมอสะบัดคอให้โอ้โหมันแบบมันดังแบบกรึบจริงๆคืออยากให้มาหรือถ้าใครเคยมาแล้วนะมาลองคอมเมนต์กันดูว่าแบบเฮ้ยคุณหมอจัดแล้วมันดังกรึบกรึบกรึบคุณหมอเขาไม่ได้ทำสุ่มสี่สุ่มห้านะเขามีใบวิชาชีพทุกสิ่งทุกอย่างกรึบทุกจุด
พ่อชอบตรงที่นวดเพราะว่าทุกคนเขาเหมือนส่งต่องานกันเขาก็จะบอกว่าจุดที่เรามีปัญหาอยู่ตรงไหนแล้วต้องกดตรงไหนอะไรเงี้ยมันเลยทำให้พอไปถึงขั้นตอนที่เขาพูดไม่ค่อยเต็มปากเลยหมอนวดพวกคนที่เป็นหมอ <laughs> คนที่เป็นหมอนวดของเราอ่ะเขาก็จะรู้เลยว่ามันควรจะต้องกดตรงไหน
ไอ้นวดอยู่อ่ะไอ้ได้ยินเสียงแบงค์ร้องแบบคือแม่งร้องตลอดแต่มาโดนจุดใช่ไหม
แต่ว่า โดนจุดจริงไม่เสียเวลาอย่างถ้าเราไปนวดบางที่เนี่ยเราก็ต้องกดคำไปเรื่อยดูมันไม่รู้ว่าโดนบ้างไม่โดนบ้างแต่นี่คือโดนทุกครั้งที่กด
เขาคลำ แบงค์เป็นไงบ้างตอนที่คุณหมอจัดกระดูก
ตอนจัดกระดูกเหรอโอ้โห คอตกใจเลยอ่ะคอมันดังมากเลยไม่ปกติผมเป็นคนขยับอย่างเงี้ยแล้วคอดังก๊อบก๊อบก๊อบอยู่แล้วนะแต่ว่ามันดังแบบก๊อบก๊อบก๊อบอ่ะเต็มที่3ก๊อบอันนี้แบบ
ตลอด
กรบแบบ
ใช
อย่างกับปืนกลน่ะแบบ
่ จริงๆ
คือไอ้วิธีที่ผมทำอ่ะเอียงคอแล้วมันแบบดังกรอบกรอบอย่างเงี้ยมันไม่ถูกนะคือคุณหมอเขาจะบอกว่าอย่างหักนิ้วให้ดังกรอบอย่างเงี้ยก็คือไม่ถูกหลักคือไม่ควรทำแต่ถ้าแบบการดึงออกอย่างเงี้ยหรือแบบการแบบขยับที่ถูกต้องมันจะดีมากแล้วหลังผมจากที่มันมีปัญหาหมอเขาก็ดึงกลับไปให้ถ้ามาทำบ่อยๆก็อาจแก้ปัญหาเรื่องนี้แบบถาวรได้ถ้าเกิดใครอยากลองนะครับก็มาลองปรึกษาคุณหมอ
อืม อืม ดึง ถ้ายังไม่เจอคุณหมอที่จัดกระดูกให้เรา ถ้าเราอยากปรึกษาแล้วก็นวดแบบรักษาจุดก่อนก็คือ 1,200 บาท ถูกไหมคะ
ใช่แต่ว่าถ้าแบบคุณหมอเนี่ย 2,500 บาทเจอคุณหมอคนสุดท้ายคือคุณหมอผู้ชายเนี่ยเขาเรียกว่านวดปรับสมดุลยังไงใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับใครคิดว่ามีประโยชน์แล้วก็รู้สึกว่ามันควรจะไปทำกันก็อย่าลืมแชร์ไปเพื่อนๆดูหรือคนในครอบครัวดูที่มีปัญหาเหมือนๆกันนะ
ค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง IceBank Diary ด้วยนะคะคลิปนี้พวกเราสองคนลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
ฝากกดตรงนี้ครับตรงหน้าโลโก้ของพวกเรา3คนกดติดตามช่อง IceBank Diary ด้วยใครที่กดแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาคลิปพวกเราลงมันจะได้แจ้งเตือนไปที่มือถือของทุกคนส่วนใครที่ดูทาง Facebook นะครับฝากกดไลค์เพจให้ด้วยนะ ขอบคุณครับ ดูคลิปต่อไปกันได้เลย